รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
สวัสดีครับ ผมสูน พาพานนะครับ เป็น คนเขียนรูปนี้นะครับ เป็นสีอะคริลิกบนผ้าใบขนาด60 คูณ 80 เซนติเมตรครับ เทคนิคก็คือสีอะคริลิกบนผ้าใบนะครับ โดยใช้ แปรงสีฟัน สะอาดสะอาดนะครับ เราก็จุ่มสีแล้วเราก็ทำเป็นเม็ดทรายข้างล่างนะครับ เรื่องนี้อยากจะสื่อสารเกี่ยวกับ ลักษณะของธรรมชาติที่เป็นอยู่ครับ ก็คือ ดอกไม้พวกนี้เมื่อก่อนเขาเคยอยู่บนต้นใช่ไหมครับ จะมีความสด อยู่แต่ว่าในขณะนี้เขาร่วงหล่นลงมาบนพื้นดิน แสดงความเป็นไปในธรรมชาติที่วันหนึ่งเขาก็จะร่วงโรยลงมาแล้วผุก่อนเน่าเปื่อยแห้งเหี่ยวสลายไปครับ ผมก็จะมีสตูดิโออยู่ที่ปอโตโดยภูเก็ตนะครับ ชื่อนภัสอาร์ตแกลเลอรี่ครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์